สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบและเรียงลำดับกันนะคะอ่ะเป็นอย่างไรเรามาดูกันเลยค่ะ เรามารู้รู้จักเครื่องหมายนะคะแสดงการเปรียบเทียบจำนวนกันก่อนนะคะก็จะมีเครื่องหมายแบบนี้นะคะแสดงการเท่ากันค่ะเรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองเครื่องหมายแบบนี้นะคะก็แสดงการไม่เท่ากันนะคะหรือเครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเอง อ่าแบบนี้นะคะแสดงการมากกว่านะคะหันด้านมากไปทางขวาเห็นไหมคะเอ๊ะอ่าทางซ้ายของนักเรียนนะคะ แล้วก็ลักษณะแบบนี้นะคะแสดงการน้อยกว่านะคะหรือเรียกว่าเครื่องหมายน้อยกว่านั่นเอง เรามาดูนะคะจำนวนใดมากกว่ากันนะคะ อ่ะ นักเรียนดูออกไหมคะ จำนวนไหนมากกว่าคะอ่ะนักเรียนก็ดูลำดับหนึ่งเลยนะคะดูว่าหลักที่อยู่มากที่สุดของมันมีค่าเท่าไหร่นะคะนี่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านนะคะนี่เป็นหลักล้านส่วนข้อนี้หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนนี่มีแค่แสนเพราะนั้นแสนน้อยกว่าอยู่แล้วนะคะข้อนี้ใส่เครื่องหมายมากกว่าได้เลยค่ะ ดูข้อต่อไปนะคะ อันนี้นะคะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นเห็นไหมคะอันนี้หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนเห็นไหมคะถ้าหลักไม่เท่ากันนักเรียนเปรียบเทียบง่ายเลยค่ะนี่แค่หลักหมื่นนี่แค่หลักแสนเพราะนั้นข้อนี้ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าได้เลย ไงคะถ้าเจอแบบนี้ง่ายมากนะคะต่อไปถ้าเกิดหลักเท่ากันนะคะ ให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวนนะคะทีละหลักโดยเริ่มเปรียบเทียบจากหลักที่มากที่สุดก่อนนะคะในกรณีที่หลักเท่ากันอย่างเช่นข้อนี้นะคะ พิจารณาทีละหลักเลยนะคะ สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ กับ สี่แสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะดูหลักที่หนึ่ง สี่เท่ากันเห็นไหมคะ นะคะหลักแสนสี่เท่ากันหลักหมื่นเลขสามเท่ากันก็ยังหยุดไม่ได้นักเรียนต้องเปรียบเทียบไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอข้อที่มันแตกต่างนี่นะคะหนึ่งกับสองเป็นไงคะหนึ่งไม่เท่ากับสองอ้าวพอหนึ่งไม่เท่ากับสองปุ๊บดูสิคะใครมากกว่าลูก สองต้องมากกว่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า เลขชุดนี้มันไม่เท่ากันแล้วอ่ะแล้วเราดูว่าจำนวนไหนมากกว่านะคะสองมากกว่าก็แสดงว่าเลขชุดหลังมากกว่าชุดแรกใช่ไหมคะ อ่ะเราก็จะตอบได้เลยว่า สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ยมีค่าน้อยกว่า สี่แสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ อ่ะวันนี้ขอโทษทีนะคะครูเขียนผิดตรงนี้ต้องเป็นเลขหนึ่ง อ่าครูเขียนโจทย์ผิดไปนิดนึง นะคะเป็นเลขหนึ่ง เลขหนึ่งนะคะ สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบ นะคะน้อยกว่า สี่แสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบ นั่นเอง นะคะ อ่ะคราวนี้ถ้าเกิดเขาให้เรียนเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะถ้าเจอโจทย์แบบนี้นักเรียนพิจารณาหลักก่อนเลยค่ะหลักใดมากที่สุดก็ต้องมากสุดใช่ไหมคะอันนี้หลักสูงสุดที่หลักสิบล้านอันนี้ก็สิบล้านใช่ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะพันล้านเลยทั้งสองตัวเราก็มาเปรียบเทียบสองตัวนี้ก่อนนะคะดูเลยค่ะว่าหลักไหนที่ไม่เหมือนกันดูตั้งแต่หลักที่มากที่สุดหนึ่งเหมือนกัน นะคะหลักร้อยล้านก็หนึ่งเหมือนกันหลักสิบล้านเก้าเหมือนกัน หลักล้านเจ็ดเหมือนกันเอาไปที่หลักแสนเจ็ดเหมือนกันอีกอ่าต่อไปที่หลักหมื่นค่ะอันนี้เป็นหกอันนี้เป็นเก้าต่างกันแล้วเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเก้าต้องมากกว่าใช่ไหมลูกแสดงว่าตัวเนี้ยเป็นอยู่อันดับหนึ่งแน่นอนเอาไปใส่ไว้เลยส่วนตัวถัดมาก็ต้องเป็นอันดับที่สองอ่ะต่อไปหาอันดับสามอันดับสี่นะคะสองตัวนี้นะคะอยู่ในหลักสิบล้านเหมือนกันแล้วก็มาเปรียบเทียบทีละตัวเหมือนกัน เก้านะคะ เหมือนกัน หลักล้านเนี่ยเจอตัวที่ไม่เหมือนแล้วนี่เป็นแปดนี่เป็นเจ็ดนะคะเพราะฉะนั้นแปดต้องมากกว่าแสดงว่าชุดนี้ต้องเป็นอันดับที่สามนะคะและเลขชุดนี้ก็เป็นอันดับสุดท้ายค่ะ เป็นไงคะเปรียบเทียบจำนวนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่ะให้เรียนวงกลมล้อมรอบจำนวนทุกจำนวนที่เมื่อนำมาแทนในช่องสี่เหลี่ยมแล้วทำให้เป็นจริงก็คือจำนวนนั้นต้องเป็นไงคะอยู่ฝั่งที่อ้าปากไปหาเงี้ยคือฝั่งนี้ต้องมากกว่าใช่ไหมคะฝั่งช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยต้องมากกว่าเลขชุดนี้เราก็มาดูเลขชุดนี้อยู่ในหลักสูงสุดคือสิบล้านใช่ไหมคะยี่สิบแปดล้านเลยอันนี้อยู่แค่หลักแสนหลักล้านหลักล้านเพราะฉะนั้นตัวที่สามารถมากกว่าได้นะคะก็คือตัวนี้เราก็มาพิจารณาค่ะอยู่ในหลักสิบล้านเหมือนกันดูตัวแรกสองเหมือนกันหลักล้านแปดกับเก้าเอาเก้ามากกว่าแสดงว่าข้อนี้ตอบได้นะคะ อะไรก็วงกลมได้เลย อ่าโอเคนะคะง่ายๆเลยนะคะเปรียบเทียบนะคะเพราะฉะนั้นให้เรียนทำบ่อยๆนะคะวันนี้ครูจูนก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ